โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิงหาคมปี
Today is twenty-fourth August twenty twenty-two,
สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของ
and we shall listen to the essence of today's Murli.
เมอรีในวันนี้ ในสาระบาบา
In the essence, Baba says,
ได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
จงรักษาคำสาบานของ
keep the vow of purity firm
ความบริสุทธิ์ให้หนักแน่น ตราบนาน
for as long as you live,
เท่าที่ลูกมีชีวิตอยู่ เพราะ
because
นี่คือ ชาติสุดท้ายของลูก
this is your final birth.
จงกลับมาบริสุทธิ์
Pure
แล้ว จงไปสู่
and go to the pure world.
โลกที่บริสุทธิ์ คำถามของเมอ
Question for today's Murli is,
รีในวันนี้ ลูกคนไหนที่พ่อรัก
which children does the father love
และมีสิทธิ์ เหนือเขา
and have the right over?
คำตอบ
Answer,
พ่อนั้นมี
the father has the most love
ความรักมาก ที่สุดต่อผู้ที่
for those who study and teach others
ศึกษาเล่าเรียน และก็สอนคนอื่นอย่างดี
very well
และผู้ที่ให้การพิสูจน์ของสิ่งนั้น
and who give proof of that.
ผู้ที่ศึกษา
Those who study well
อย่างดีก็คือผู้
are the ones who will be
ที่จะ ถูกร้อยเข้าไป ในลูกประคำ
added in the rosary.
จุด ที่สอง
Second question from today's Murli, in order to attain a future deity status,
ของคำถาม เพื่อที่ จะได้รับ สถานะเทพในอนาคต ลูกนั้นจะต้องตรวจสอบอะไรในตัวลูก
what do you have to check in yourself?
คำตอบ
Answer, check
เช็คว่าอุปสรรคใด
which obstacles come
ที่เข้ามาเมื่อลูก นั้นกำลังซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง
when you are imbibing divine virtues.
ให้หาหนทางที่จะ
Find a way to remove those obstacles.
ขจัดอุปสรรคเหล่านั้น เช็คตัวลูกเอง
Check yourself to what extent you have become pure.
ว่าลูก นั้น ได้ กลับมาบริสุทธิ์มากเท่าไหร่
No thought
ไม่มีหนาม ควรจะสร้างอุปสรรคขึ้นมา
should ever create obstructions. So Baba says you have to check
ดังนั้น บาบาพูดว่าลูกจะต้องตรวจ สอบภายในตัวลูกเอง
within yourself. While imbibing divine virtues,
ขณะ ที่กำลังซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง
what causes
อะไร
obstacles to come?
ที่เป็นเหตุให้เกิดอุปสรรคให้เข้ามา
I The essence for Dharna from today's Murli, first point,
สาระ ของคุณธรรมใน วันนี้จุดแรก ขณะที่มีชีวิตอยู่
while living at home with your family,
ที่บ้านกับครอบครัวของลูก
live like a lotus.
ให้มีชีวิตอยู่อย่างเป็นดอกบัว
Definitely
แน่นอนให้
observe the vow of purity
เฝ้าดู คำสาบานของความบริสุทธิ์ตราบนานเท่าที่มีชีวิต
as long as you live.
อยู่จุดที่สองแทนที่จะขอความเมตตา
Second point, instead of asking for mercy,
ให้ทำ ตามแม่และพ่อ
follow the mother and father.
ศึกษาด้วยความใส่ใจ
Study with attention
แล้วก็
and also teach others.
ยังสอนคนอื่นๆ พรของบัพดา
Bap Dada's blessing for us children today is,
ดาสำหรับ เราลูกๆในวันนี้
may you be one
ขอให้ลูกเป็นคนผู้ที่ได้รับ
who easily receives everyone's blessings
พรของทุกๆคนอย่าง ง่ายดายผ่าน
through your balance of karma and yoga
ความสมดุล ของ กรรมและก็โยคะ
and become an embodiment of success.
แล้วจงมาเป็นตัวของความสำเร็จ
I repeat,
ซ้ำขอให้ลูกนั้น
may you be one who easily receives
เป็นคนผู้ที่ได้รับ พรของทุกๆคนได้อย่างง่ายดาย
everyone's blessings
ผ่านความ
through your balance of karma and yoga
สมดุลของ กรรมและก็โยคะ
and become an embodiment of success.
แล้วจงมาเป็นตัว แห่งความสำเร็จ คน ผู้ที่มีโยคะในกรรม
Someone who has yoga in karma
และกรรมใน
and karma in yoga
โยคะ คือคนผู้ที่
is one who has an elevated
มีสำนึกที่สูงส่ง
consciousness
และ
and an elevated stage
สภาพที่สูงส่ง และก็สร้างบรรยากาศที่สูงส่ง
and creates an elevated atmosphere.
คามาโยคีเช่นนั้นจะรับสิทธิ์ในการได้รับพร
Such a karma yogi claims a right to receive blessings from everyone.
จากทุกๆคน โดยการมี
By having a balance of karma and yoga,
ความสมดุลของกรรมและก็โยคะ
you definitely receive blessings from the Father for every action,
แน่นอน ลูกได้รับพร จากพ่อ สำหรับทุกๆการกระทำ
and you also receive blessings
แล้วลูก ก็ยังได้รับพร
from whoever you come into connection
จากใครก็ตามที่ลูกเข้ามาสู่การติดต่อและมี
and relationship with.
ความสัมพันธ์ด้วย ทุกคนเชื่อว่า
Everyone believes
บุคคลเช่น
that such a person is good,
นั้นจะดีและ มันก็เป็นความเชื่อของพวก
and it is their
เขาในนี้
belief in this that
ที่ เป็นพรของเขา
are their blessings.
ดังนั้น
Everyone believes that such a person is good,
ทุกคน เชื่อ ในบุคคลเช่น นั้นว่าดีและมันเป็นการเชื่อของพวกเขาในนี้ที่เป็น
and it is their believing this that
พรของพวกเขา
are their blessings.
ดังนั้น
So, where there are blessings,
ที่ไหนมีพรก็จะ มีความร่วมมือ
there is cooperation,
และมันก็ คือพรเหล่านี้และความร่วมมือเหล่านี้ที่จะ
and it is these blessings and cooperation
ทำให้ลูกนั้นเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้
that make you into embodiment of success.
คติพจน์ใน
Today's slogan is
วันนี้ การอยู่อย่างมี
to stay constantly happy
ความสุข
and continue to share the treasure of happiness is to do real service.
ตลอดเวลาและแบ่ง ปัน สมบัติ แห่งความสุขอย่างต่อเนื่องก็ คือ
I repeat, to stay constantly happy
งานรับใช้ที่แท้จริงการอยู่อย่าง
and continue to share the treasure of happiness
มีความสุข ตลอดเวลาแล้วแบ่ง ปันสมบัติแห่งความสุขอย่างต่อเนื่อง
is to do real service.
คือการทำงานรับใช้ที่แท้จริงอัจฉะโอมชานติ
Acha, Om Shanti.